พี่น้องครับ เดี๋ยวเรา ออกแบบวันนี้นะ
กาแฟไปส่งอยู่นะทำเนียบ
พี่น้อง เราต้องแบ่งเป็นโซนที่สำหรับเรานอน ที่ทำกับข้าวนะครับ
ก็นะครับ
เดี๋ยวที่
กลับมาพบกับประชาไทอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เรา
น้ำเดี๋ยวเรา ออกแบบกันที่นะ
เดินเท้ามาพร้อมกับเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะครับจากบริเวณประตู 4ทำเนียบรัฐบาลนะครับมาอยู่ที่หน้าองค์การสหประชาชาตินะครับ
ที่น่าจะมี ห้องน้ำมากนะ ไม่มีอะไรพิจารณา
UN เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นนะครับเครือข่ายจะนะรักถิ่นก็ได้มีการ
วันนี้ หลอก
แถลงการนะครับว่าจะมีการปักหลักนะครับอยู่ที่องค์การสหประชาชาตินะครับตั้งแต่คืนวันนี้นะครับวันที่8ธันวาคมเป็นต้นไปเพื่อที่จะนะครับรอนะครับมีเหตุผลนะครับวัตถุประสงค์อยู่3ประการด้วยกันนะครับที่
ทุก
เครือข่ายจะนะรักถิ่นใช้ในการสนับสนุนการตัดสินใจ ในการมาปักหลักนะครับอยู่ที่บริเวณองค์การสหประชาชาตินะครับเหตุผลแรกนะครับก็คือการพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับความเสี่ยง ที่พวกเขาจะถูก สลายการชุมนุมหรือว่าจับกุมดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะครับจำนวน37คนได้ถูก สลายการชุมนุมแล้วก็จับกุมดำเนินคดีนะครับเมื่อวันที่6ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการตั้งเงื่อนไขในการปล่อยตัวนะครับว่าต้องไม่มีการกระทำผิดซ้ำซึ่งหมายความว่าเครือข่ายจะนะรักถิ่นอาจจะไม่สามารถนะครับกลับไปชุมนุมที่ประตู1ทำเนียบรัฐบาลได้อีกนะครับ ส่วนเหตุผลที่2นะครับก็คือการมาที่องค์การสหประชาชาติเป็นการสื่อสารถึงองค์กรนะครับด้านสิทธิมนุษยชนนะครับทั้งภายในประเทศนะครับแล้วก็ระหว่างประเทศด้วย นอกจากนั้นนะครับเหตุผลที่3ก็คือการมาปักหลัก
ทีมจัดการช่วยเช็คดูว่าเราต้องจัดหาอะไรบ้างเราต้องซื้ออะไรบ้าง
ที่นี่นะครับเพื่อที่จะ รอนะครับเครือข่ายภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการ ให้คำมั่นสัญญาหรือว่าทำ MOU กับรัฐบาลนะครับให้
ได้ไหมน่าจะได้มั้งได้
ขึ้นมาสมทบแล้วก็จะประกาศนะครับ
แล้ว
D-Day นะครับประกาศไปแล้วนะครับ D-Day คือวันที่13ธันวาคมเครือข่ายทั้งหมดก็จะ มีการเคลื่อนขบวนนะครับไปที่ประตู1ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจัดแจงสถานที่สำหรับการพักค้างแรมนะครับก็มีการนำ ผ้าเต็นท์นะครับสีน้ำเงินมากางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
โอเคพี่น้องยกมาผ้ามาไว้คุณทราบนี่ก่อนเลยครับ จูไหมจูนะโอเค เดี๋ยวอีกพื้นหนึ่ง เราต้องสแตนบายหรือร่างคาหัว
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแค่พี่น้อง เครือข่าย ตอนนี้ก็กำลังย้ายข้าวของนะครับไปที่บริเวณผ้าเต็นท์นะครับผม
ไม่ เดี๋ยวก่อนเอาที่มีก่อนนะครับ พี่น้องยกปลาผ้าตัวเองมาก่อนนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์เครื่องครัว เราต้องแลกจุด ตรงไหนว่าเครื่องครัวได้นะครับ
ก่อนหน้านั้นต้องอัปเดตอีกครั้งนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับก็เครือข่ายจะนะรักถิ่นได้เดินทางไปที่รัฐสภาเกียรติกายเพื่อที่จะยื่นหนังสือร้องเรียนถึงคณะกรรมาธิการกฎหมายนะครับแล้วด้วยข้อเรียกร้อง2ข้อด้วยกัน 1 ก็คือให้มีการตรวจสอบนะครับกระบวนการที่เจ้าที่ตำรวจนะครับใช้กำลังในการเข้าสลายการชุมนุมแล้วก็จับกุมดำเนินคดีกับชาวบ้านนะครับ
พึ่งรัฐบาลไทยไม่ได้ต้องพึ่งรัฐบาลต่างประเทศเรา
จะนะ
รถเตะขนของเรามา
เมื่อคืนวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา 2 ก็คือให้มีการตรวจสอบนะครับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ
หมดทุกคันแล้วไหมครับรถคันสีแดงเอาของมาลงหรือไม่ รถกระบะคันสีแดงเอาของมาลงหรือไม่ครับ
ว่ามีการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าละเมิดกฎหมายหรือไม่นะครับ
เอาลงแล้วเหรอ นี่เนาะ รถที่เรานั่งมาเอาของมาลงยังอ่ะ
ซึ่งอันนั้นเป็น movement ในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงบ่ายก็ได้รับแจ้งข่าวว่าเครือข่ายจะนะรักถิ่นจะมีการแถลงการในเวลาประมาณ
คันแดง
15 นาฬิกา
ไม่ไอ
ที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลซึ่งก็ได้มีการแถลงการไปแล้ว
ไม่รถคันนี้มาไหม
แล้วก็เนื้อหาของการแถลงการก็คือการประกาศย้ำ
ใครติดต่อไปรถมั้ง
จุดยืนในครั้งนี้นะครับก็คือการทวงคืนสัญญานะครับการ จัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในเชิงยุทธศาสตร์หรือว่า SEA โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ แล้วก็มีข้อเรียกร้องที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการให้ยุตินะครับคดีความที่เกิดขึ้นกับเครือข่ายจะนะรักถิ่นทั้งหมดนะครับ
โอเค
นอกจากนั้นก็ได้มีการประกาศ
รถ
นะครับว่าจะปักหลักชุมนุม
กระบะคันสีแดงลองเช็คดูว่าไม่รู้โทรศัพท์บางนี้ไม่รู้มันทำหล่นที่รถหรือว่าทำหล่นที่อื่นนะ
นะครับปักหลักค้างคืนนะครับอยู่ที่ องค์การสหประชาชาตินับตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับ
โอเคขอบคุณมาก โอเคพี่น้องพักผ่อนตามอัธยาศัยแต่เดี๋ยวเราค่อยๆแต่งนะครับบ้าน เรามีเสียงหมู่บ้านเลยนะครับ
ใช่ใช่ สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทำเลดี สัมภาษณ์ไม่เป็นไรพี่ ประชาไทยด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังติดตามอยู่ทางเพจ Facebook ของ
โทรศัพท์เจอแล้วนะโทรศัพท์เจอแล้ว
ประชาไทนะครับเดี๋ยวเราก็จะในระหว่างที่เครือข่ายจะนะรักถิ่นกำลังพักผ่อนกันอยู่เดี๋ยวเราก็อาจจะได้ไปพูดคุยกับ อาเควผู้แทนนะครับของกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่หน้าองค์การสหประชาชาติ
พี่น้องครับ
นะครับ
หลังจากที่ว่าเรา หาพี่น้องหนึ่งหาที่ตั้งโครงได้แล้วเนี่ย เรามาแลกกันว่า ตรงไหนที่ว่าเหมาะสมกับการตั้งครัวบ้างพี่น้อง เพราะว่าเรา มีการทำกับข้าวมีที่กินข้าวนะครับ ลองหาที่ตั้งครัวเลยที่ว่าเหมาะสมแต่รู้ทอรู้ไรนั่น พี่น้องครับลองไล่ว่า ตรงไหนที่ว่าเหมาะสมจะตั้งครัว ว่า จะตั้งห้องน้ำไว้หลังหน้าหลังอะไรตรงน้องเนี่ย นะครับคนชายช่วยได้มั่ง นะ เพราะว่าไม่ใช่จะถึงเวลาที่ว่าจะกินข้าวกินได้แล้ว พี่น้องอวดนักอวดเบาแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจัดการกันนะครับ
ครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ เครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่นกำลังพักผ่อนกันอยู่นะครับหลังจากเดินมาจากทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ประกาศปักหลักนะครับย้ำอีกครั้งว่าประกาศปักหลักนะครับค้างคืนแน่ๆนะครับที่บริเวณหน้าองค์การสหประชาชาติ UN นะครับ
โปรดฟัง
เดี๋ยวจ่ายตังค์เลย
ใช่
สภาพ
อันนี้มั้ง คาลาเต้ไม่ใช่
ให้พี่หนุ่ยแก้วนึง
ของเธออ๋อให้พี่หนุ่ยแก้วหนึ่ง
ใช่ปะฉันสั่งสองแก้วใช่ปะ
เอ๊ะ ใช่
ให้พี่หนุ่ยแก้วนึง
พี่หนุ่ยอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนวะ สภาพ
เธอแล้วมันมีอันนี้อีกแก้วหนึ่งของเธอ
อะไรวะ
ก็หนึ่งเหมือนกันนะสองแก้วไง
อ๋อเออใช่ มันจะใส่น้ำแข็งยังไงวะ
ก็
มาให้น้องถือกล้องให้ก่อน
ไหนพี่หนุ่ยอ่ะ
ต้องถือแป๊บนึงอย่าพูดนะอย่าพูดแรง
ไม่ได้ดูเลยดิ อยากสัมภาษณ์อาจารย์แบบใจอ่ะ มาแล้วคุยอะไรกัน คุยเรื่อง แล้วก็เรื่องคุณเรื่องการ เราเป็น festival
โทรศัพท์มา กำโทรศัพท์มา
ถามคนนี้ลูกถามคนนี้
อ๋อได้
พูดเก่งลูกคนนี้พูดเก่งลูก คุยแล้วเมื่อกี้นี่ลูกคุยแล้วเมื่อกี้นี้
ผมคุยกับใครนะเมื่อกี้
คุยกับลุงกันแหละกับลูกกันแหละจ้า
เอาเหรอ สรุปแล้วคุยอะ
ค่อยคุยพรุ่งนี้อีกนะลูกนะ
พรุ่งนี้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวคุยขอคุยกับกาสักคนหนึ่งครับ พูดได้ทุกคนครับผม
ทำยังไงนี้
โอเคครับก็
อ๋อ
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่หน้า UN นะครับ
ก็มา พัก รอคำตอบ จากรัฐบาล ค่ะ
ครับผม
มารอคำตอบจากรัฐบาลที่ทำสัญญาไว้กับพวกเราตั้งแต่ปีที่แล้ว นะแล้วก็ แต่สัญญาไม่เป็นสัญญาเราก็เลยต้องมาทวง ค่ะ
ตอนนั้นเขาสัญญาอะไรกับเราไว้ครับ
สัญญาว่าจะตั้งกรรมการร่วมระหว่างประชาชนกับบริษัท นะจะตั้งรวมกันแล้วก็จะปรึกษากันว่าจะพัฒนาไปทางไหนเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าไม่ให้พัฒนาเราให้พัฒนาแต่ต้อง ประชุมต้องมีกรรมการอะไรพูดกันให้ตกลงก่อนว่าจะพัฒนาไปทางไหน
คราวนี้มันเป็นเรื่องความกังวลใจของเราด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็
คือถ้าจะมีโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะไปทับบนพื้นที่เราเนี่ยคือเรามีความกังวลใจอะไรครับเราถึงต้องออก
กังวลใจอะไรล่ะก็ไม่ได้อยู่และหมู่บ้านนั้นหายไปเลย ที่ต้องมาเพราะอะไรที่บ้านนี้ คือ อะไรล่ะยุ่งมากถ้าจะไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวหรอกแต่นี่ถ้าเราไม่มาบ้านได้เขา พวกเราต้องย้ายหมดทั้งหมู่บ้านเลยนะก็จะเป็นแผนที่สีม่วงก็จะเอาเป็นเขาพยายามจะออกแผนที่สีม่วงพอเป็นสีม่วงปั๊บก็จะเป็นอุตสาหกรรมนะ ต้นเมืองต้นแบบจะนะเขาบอกว่าแบบนั้นนะแล้วก็อะไรที่จะเอาไปให้กับเรานะทีนี้หมู่ ชาวบ้านก็อยู่กันไม่ได้นะในบ้านป่างามก็อยู่ในบ้านป่างามนี้จะเป็น สีม่วงหมดเลยเว้นอยู่นิดเดียวนะ ทีนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่มาขอคำตอบจากรัฐบาล
แต่ว่าลองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนในเมืองเนาะหรือว่าคนหลายคนเนี่ยจะชอบคิดว่าเราอะคล้ายๆว่าขัดขวางการพัฒนาหรืออะไรเงี้ยอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังว่า
เราไม่ได้ขัดขวาง
ก่อนที่จะมีนิคมอุตสาหกรรมหมายถึงว่ามีโครงการเข้าไปอะครับพวกเราใช้ชีวิตกันยังไงในพื้นที่เรามีความสุขยังไงเรามีความมั่นคงทางอาหารยังไง
เรามีความสุขอยู่กับธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์นะแล้วก็ทำมาหากินสะดวกนะเรามียางเรามีปาล์มเรา มีวัวเป็น
เลี้ยงวัวมี
พันๆตัว
ที่ทำนาด้วยเหรอลูก
แล้วก็มีอะไรอ่ะ สนาม แข่งนกเขาชวา
เด็ก เออมี
นกเขาชวานี้สามารถที่จะส่งไป ทั่วโลกก็ว่าได้จะมาแข่งที่ตำบลตลิ่งชันนะนกเขาชวานี่ตัวหนึ่งเป็นล้านก็มีนะทีนี้เขามีสนามใหญ่จะมาจากมาทั่วมาจากต่างประเทศเช่นสิงคโปร์มาเลเซียอะไรจะมาแข่งที่บ้านที่ตำบลตลิ่งชัน
มาเลเซียก็มาด้วย อยู่ที่บ้านมะเลยนะ
ก็คือมันสนุกเนาะ
นั่นแหละอยู่กับธรรมชาตินะเราไม่มีความเดือดร้อนอะไร
อยู่สนุกดีอ่ะลูก เออตัดยางกัน
นะ ทีนี้ถ้านิคมมาล่ะ
ค้าขายอ่ะลูก
ก็ ทุกคนก็รู้ว่าที่มาตาพุดเป็นยังไง นะทีนี้ที่นู่นเริ่มนะมีแค่1,000 กว่าไร่แต่ที่นี่10,000 กว่าไร่เกือบ20,000 ไร่ลองคิดดูว่ามันจะเดือดร้อนสักขนาดไหน จะเอาชาวบ้านไปไว้ที่ไหนนะ โดยที่ พัฒนานี้ จะให้กับบริษัท เพียงบริษัท2 บริษัทที่ไปทำอยู่ตรงนั้นและชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหน นะเดือดร้อนมาก ถอยไม่ได้แล้วนะพวกเราถอยไม่ได้แล้ว ต้องจำเป็นต้องมาต่อสู้ตรงนี้
คราวนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ได้ไหมครับคือรัฐกับนายทุนเนี่ยมองว่าที่ดินมันเป็น ที่ดินและทรัพยากรมันเป็นตัวเงินหมายถึงว่าเป็นสินค้าสำหรับเขาอะแต่หมายถึงว่าสำหรับ เครือข่ายธนรักษ์ถิ่นสำหรับพวกเราที่อยู่อาศัยแล้วก็ใช้ประโยชน์ในพื้นที่เรามองว่าที่ดินกับทรัพยากรมันเป็นอะไรสำหรับเรามันมีความสำคัญยังไง
มีความสำคัญมากนะ เพราะว่าพวกเราอยู่ได้ นะเราอยู่ได้สบายโดยไม่เดือดร้อนอะไรนะและก็ไม่มีพิษไม่มีภัย นะเราอยู่กับการทำงานอากาศบริสุทธิ์นะ นี่ดูที่กรุงเทพก็แล้วกันบางช่วง คนจะออกจากบ้านก็ไม่ได้เพราะมีฝุ่นละอองที่ว่ากรองไม่ได้นะบ้านเราไม่มีนะทีนี้ที่ถ้าอุตสาหกรรมมาเราจะอยู่ยังไงตอนนี้ก็เริ่มคันเลยนะคนในหมู่บ้านเริ่มคันแล้วเพราะว่าโรงแยกแก๊ส
น้ำเสียลูกน้ำเสีย
น้ำเสียด้วยพวกโรงไฟฟ้ามันจะปล่อยน้ำลงไปใน
โรงไฟฟ้า
คลองนะทีนี้พอจะทำนาอะไรนี้ มีบึงมีอะไรนี้มันจะไหลเข้าไปพอคนลงไปมันจะผุพองเลยคนทำนานี้ที่ผิวผุพองไปเลย นะ
น้ำเสียลูกน้ำเสีย
น้ำเสีย
ก็คือหลังจากที่มีโครงการเข้าไป
เริ่มเลย
โรงแยกก๊าซโรงไฟฟ้ามีสองโรงแล้วล่ะลูก
เริ่มแล้ว
โรงแยกก๊าซกับโรงไฟฟ้า
อ๋อ
แล้วก็มีโรงไก่ของ
ลงแล้วที่นั่น อ่า
อีกด้วยโรงไก่ตอนแรกๆก็ทำเล็กๆใช้คนทำงานนะ
เออ
แต่ตอนนี้มันค่อยขยายขึ้นขยายขึ้นนะทีนี้น้ำเสียก็เลยไปลงในสายน้ำนะไม่รู้จะถ่ายไปหน่อย
สายน้ำทางที่เราทำมาหากินนะลูก
ตอน เหม็นด้วยนะตอนแรกจะเหม็นมากนะแต่ตอนนี้มันจะเอาจระเข้เนี่ยไปเลี้ยงเพื่อเอาให้ เวลาไก่ตายอ่ะมันจะเอาไปให้จระเข้
ฟาร์มไก่ของอะไรล่ะฟาร์มไก่ฟาร์มไก่อะไร
นั่นแหละตอนนี้มันจะปล่อยน้ำเสียลงไปในคลอง นะ เดือดร้อนแล้วตอนนี้
ครับคราวนี้ เราได้มีการประกาศไปแล้วว่าครั้งนี้เรายอมแลกด้วยชีวิต
อ่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
คราวนี้ อยากจะให้ เราพูดคุยกับคนที่กำลังติดตามมาอยู่คือตอนนี้คนตามเยอะมากครับแล้ว
อ๋อ
ก็มีกำลังใจส่งมามากมายนะครับรวมทั้ง
ขอบคุณมาก
ถึงผู้คนที่อาจจะฟังนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วสุดท้ายเนี่ยการเดิมพันด้วยชีวิตเนี่ยมันถึงเป็นเดิมพันสุดท้ายของเราในการกลับขึ้นมาครั้งนี้
ก็เพราะเราไม่มีที่จะถอยไม่ได้แล้วไม่มีที่จะทำมาหากินที่จะอยู่ที่อาศัยนะไม่รู้จะให้เราไปอยู่ที่ไหน
เออเราไม่มีที่อยู่อ่ะลูกบางคนก็ไม่มีที่อยู่เลย
นะ อ่า อืม
เออ
ถ้าโรงงานถ้าโครงการนี้มา
เออ ถ้าเกิดไอ้นี้ขึ้นมานั้นโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมา เพราะมันจะมีโรงงานอุตสาหกรรม อะไรอ่ะรถอะไรรถ อะไรอะไรรถไฟ
นั่น สร้างหัวรถไฟอะไรอย่างนี้
เออมีเยอะอ่ะลูก
มีโรงงานเป็นพันๆโรง
ท่าเรือน้ำลึกอัน ท่าเรือนั้นส่งของไปต่างประเทศอ่ะลูก
ท่าเรือนี่มีถึง3 ท่า
อืม
นะ
ไปดูอ่ะว่างๆลูกลูกลงไปดูลูกนะ
อืม
จะพาไปเที่ยวที่ทะเลลูกไปดูเลย
นั่นแหละ
เอออยากไปไหมลูก
เคยไปแล้วยังเคยไปแล้ว
อ่า
ไปเทพา
ยัง อ๋อเทพาก็
อ่าก็อยู่แถว
ไปโรงไฟฟ้า
อ๋อยัง
อ๋อโรงไฟฟ้าเทพาไปเลย
ใน ถึงที่นี่ก่อนเลยลูกจะก่อนจะถึงเทพานั้น
อืม
เออ
สบายไปเด้อ
สวยงามเลยลูก
เคยไปโรงพยาบาลจะนะ
อ๋อเนาะ
เออ
ตอนนั้นไปหา
อ๋อนี่แหละเราก็อยู่กับหมอสุพัฒน์นั่นแหละอ่า
ครับ
สุดท้ายก็รวบ
สุดท้าย
เออ
มีอะไรอยากจะบอก ผู้คนที่กำลังติดตามพวกเราอยู่ตรงนี้ไหมครับมีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
เออ
เออก็อยากจะให้ช่วย
เออถ้าใคร
ออกมาออกมา
เออให้ออกมาช่วยมั่งอ่ะลูก
ช่วยกัน ช่วยกันมาคัดค้านอย่าให้โรงงานลงนะ
เออให้มากันมั่ง เออให้เขามากันมั่งให้เขาขึ้นมา
นะ
ปูตัวใหญ่ๆก็
ถ้าใคร คิดถึงพวกเราให้เขามาบอกแบบนั้นเลยนะ
เพราะเรา เดือดร้อนมาก
โอเคครับขอบคุณกะมากนะครับ
ค่ะ
ไปอยู่ด้านนู้นแล้วเนาะ
ครับก็นี่
ไปดูได้เลยนะตรงนั้น
ก็คือเสียง
เออไปลูกไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ
นะครับของ เครือข่ายจะนะรักถิ่นนะครับที่ออกมา ต่อสู้นะครับเพื่อที่จะปกป้องฐานทรัพยากร แล้วก็ที่ดินนะครับของตัวเองตอนนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับพวกเรา อยู่กันที่หน้าองค์การสหประชาชาตินะครับหน้า UN แล้วก็ จะ มีการตอนนี้มีการประกาศนะครับปักหลักแล้วนะครับที่บริเวณหน้าองค์การสหประชาชาตินะครับแล้วก็จะมีดีเดย์นะครับวันที่ 13 ธันวาคม ก็เครือข่ายจะนะรักถิ่นร่วมด้วยเครือข่ายอีกหลายๆเครือข่ายนะครับที่ จะขึ้นมาสมทบกันนะครับก็สุดท้ายก็จะไป เคลื่อนนะครับไปที่ บริเวณ ประตู1ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่คือสภาพนะครับที่ บริเวณองค์การสหประชาชาติณตอนนี้นะครับ ก็เครือข่ายชนะถิ่นนะครับก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับแล้วก็สื่อมวลชนนะครับรวมทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับ หลายกลุ่มนะครับก็กำลังทยอยกันมานะครับให้กำลังใจ นะครับพี่น้องเครือข่าย ชนะรักถิ่นนะครับ
ใช่ก๊อปปะวะ
ใช่แล้ว
ยังไงราบรื่นดีไหม
ดีเกินไม่ชอบ
เอาช่วงจะเลือกตั้งก็ดีหมดแล้ววะ
ดีเกินไปอ่ะไม่ได้สู้ชาวบ้านไม่โตอ่ะชอบแบบ
ชอบแบบซาดิสว่าไง
ชอบแบบ
วิ่งสู้
รุนแรง ชอบแบบเนี้ย ชอบแบบบังกร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปหา power bank
เออ
ห้ามพูดนะ